สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่อง Free Mind นะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง ในสังสารวัฏนี้ไม่มีความก้าวหน้า ไม่มีการถอยหลัง ไม่มีการล้าหลังจริงนะครับนะ ไม่มีเพราะว่าสังสารวัฏนี้มันคือวัฏฏะนะครับ มันคือวัฏฏะนะ วัฏฏะแปลว่าอะไรก็วนเวียนนะครับ ยกตัวอย่างแล้วกันนะอย่างวัฏจักรของน้ำนะครับ นะ ในแม่น้ำในทะเลก็ตามพอระเหยไปเป็นไอใช่ไหมเป็นไอน้ำนะครับเปลี่ยนภูมิเปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนฟอร์มเปลี่ยนลักษณะนะครับ ขึ้นไปก่อตัวเป็นเมฆนะครับนะเป็นเมฆ เป็นไอน้ำที่มันหนาแน่นนะครับ แล้วพอมันกระทบเย็นกระทบร้อนอะไรก็ตามตกมาเป็นฝนน้ำนะครับน้ำนะแล้วบางทีบางส่วนก็ซึมลงไปใต้ดินนะครับ ให้เราใช้เก็บอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะหมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ย ตลอดเวลา ทุกอย่างเป็นวัฏจักรหมดออกซิเจนเหมือนกันคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนกันนะครับนะก็คือในร่างกายเราเนี่ย มันเชื่อมโยงกับทุกอย่าง เข้าใจไหม ไอน้ำก็เข้าไอน้ำก็ออก ออกซิเจนเข้าคาร์บอนไดออกไซด์ออกนะเข้าใจไหม ตลอดเวลานะครับแล้วก็ อาหารเข้า ธาตุสี่เข้านะครับธาตุสี่ออก มันเชื่อมโยงตลอดเวลานะครับนะเป็นวัฏฏะ นะครับมันหมุนเวียนนะครับมันคือ การเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ก็เหมือนกันนะของผู้คนของสัตว์โลกอะไรภูมิไหนก็ตาม นะครับมันจะเป็นการหมุนเวียนหมุนเวียนขึ้นขึ้นลงลงอยู่นั่นแหละนะครับ ไม่มีอะไรที่เป็นความก้าวหน้าจริงนะครับเป็นแค่อุปโลกเฉยๆนะ มันก็อย่าไปหลงมากนะครับเพราะบางคนหลงมากมันก็ จึงจ้องต้องตั้งมากก็เลยก่อเกิดภพชาติไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ต่อไงต่อไปเรื่อยๆนะครับเข้าใจไหม คือ คำสอนพุทธองค์เนี่ย จริงๆแล้วคือเหมือนกับ มันให้ยุติตัณหา ยุติความหลงอ่ะนะ นั่นคือมันก็จะขวางวิถีทางของทางโลกที่แบบจะพุ่งเอามุ่งเอาเน้นเอากอบโกยเอาอะไรเงี้ยนะ มันขวางอยู่แล้วนะครับ นะแต่ว่าคือมันพอมันถูกล้อมด้วย ทัศนคติแบบนั้นนะคตินิยมแบบนั้นนะมันก็เลยต้องพุ่งไปเพราะว่าตัณหามันเต็มท่วมไปหมดเลย ทั่วโลกนะครับเป็นอย่างนี้หมดนะครับยิ่งเปิดโซเชียลมีเดียนี่พุ่งแบบสุดๆเลยนะ เดี๋ยวไอ้นั่นมาไอ้นี่มาวิธีการรวยภายใน2 เดือน <laughs> อะไรเงี้ยนะ มีทุกอย่างนะครับมันพุ่งไปนะครับนั่นคือสรรพสัตว์ทั้งหลายลักษณะของสรรพสัตว์ทั้งหลายคือมืดมน นะไม่เข้าใจความเป็นจริงของโลกธาตุนี้ มันก็เลยคืบหน้าไปเรื่อยๆก็คิดว่าตัวเองก้าวหน้าคิดตัวเองดีขึ้นอย่างเงี้ย แต่นี้มันหมุนเวียนนะครับหมุนเวียน นะทำไมชั้นพรหมสูงสุดถึงได้ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ลงนรกได้ นะก็นี่แหละครับมันหมุนเวียนไงนะ ชั้นพรหมเนี่ยพอขึ้นไปเหลือเอกสภาวะนะทรงอยู่ในรู้ นะพอเริ่มจะหมดวิบากกับตรงนั้นเนี่ยหมดวิบากในการทรงมันยาวนานมากนะ <coughs> มันก็จะเริ่มเอะอะ <coughs> ขันธ์อื่นที่ถูก drop มาไว้ถูกกดเอาไว้ อะนะไปรวมที่จิตอย่างเดียวไง ตัณหาซ้อนที่จิตก็คือเป็นเอกสภาวะนะครับ พอตัณหาเริ่มแส่สายปุ๊บมันก็จะเกิดขันธ์อื่นแหละการคิดนึกคิดปรุงแต่ง นะแล้วเดี๋ยวเกิด จิตแบบนั้นแบบนี้มันไม่ใช่เริ่มไม่ใช่เอกสภาวะแล้วไง มันเป็นหลายสภาวะนะครับเมื่ออะไรเกิดขันธ์อื่นปรุงแต่ถูกปรุงแต่งขึ้นมาจากตัณหาตัวเดียวนั่นนะ ไปเรื่อยๆแล้วต้องลงมาเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้าง พอลงเกิดเป็นมนุษย์ทำบุญบารมีเยอะปุ๊บบางทีมันหลง นะคือมันดำริขึ้นมาก็เห็นอยู่แต่ ตัวเองกับสิ่งรอบข้าง มันถูกขังแค่นี้ไง นะครับมันก็หลงไปอีกนะบางทีก็ก่อกรรมมืดก็ลงนรกได้เหมือนกัน ใช่ไหมเทวดา จากเทวดาลงนรกเลยก็มี <laughs> จากเทวดาลงภูมิต่ำเลยก็มีพวกภาคมารเงี้ยนะจากเทวดาลงภูมิต่ำเลยนะ มันก็มีนะครับ เยอะแยะนะครับนั่นคือทุกอย่างในสังวานี้มันไม่ได้เป็นการ ก้าวหน้าหรือล้าหลังอะไรนะครับเป็นแค่ อุปโลกนะให้ตัวตัณหาพุ่งไปนะเรียกว่ามันสนองตัณหาตัวเองนะครับนะแต่คือถ้าใครเชื่อแบบนั้นไม่ต้องมาฟังนะครับไม่มีประโยชน์เลย นะเพราะว่าคุณไม่ถึงวาระที่ได้ฟังแล้วคลี่คลายจากตรงนั้นนะก็ไปวนให้เข็ดซะก่อน <laughs> แต่ว่าจะเจออีกทีหรือเปล่าไม่รู้นะเนื้อหาจะทำจริงๆเนี่ยนะครับ นั่นก็คือใครเป็นยังไงก็ตามเป็นไปตามวิบากแล้วนะ ไม่ต้องไปทำให้มันดีขึ้นไม่ต้องไปทำให้มันอะไร มากขึ้นนะ ก็ใช้ไปโปรดสัตว์ไปนะครับ ใครโปรดสัตว์ไม่เป็นก็ไปช่องร่มโพธิธรรมนะครับผมสอนอยู่นะ ไปดูไปโปรดสัตว์นะครับ โปรดสัตว์แล้วมันได้อะไรได้อะไรก็ของตัวเองมันก็คลี่คลายไปด้วยนะเพราะว่ารับโปรดสัตว์คือการให้สละแม้กระทั่งจิตตัวเองนะครับกระจายอานุภาพนิโรธนิพพานออกไปเรื่อยๆนะแล้วมันก็คลายตัวมันเองอยู่แล้วนะครับวิบากก็หมดไปกับการโปรดนั่นแหละพร้อมกัน นะครับแต่ถ้าจะเอากายเอาจิตไปใช้แบบเนี่ยผู้คนสรรพสัตว์ทั้งหลายก็แล้วแต่นะมันก็จะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ดูเหมือนจะมีคุณค่าแต่ว่าคุณค่าก็หลอกตัวเองขึ้นมาตั้งขึ้นมาหลอกตัวเองอะนะ ความก้าวหน้าทั้งหลายจริงๆไม่มีความแตกต่าง นะครับ อรหันต์หลายพระองค์ก็เลยเบื่อ ความเยอะของสัตว์โลกก็เลยหนีเข้าป่าบ้างอะไรบ้างอยู่เงียบๆไม่แสดงตัวก็มีเยอะแยะนะครับ นะเพราะว่ามันมีแต่ตัณหาท่วมโลกไปหมด นะ นั่นคือเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่พุ่งไปอะไรมากหรอกนะ ตามเหตุปัจจัยไปนะฮะแล้วก็คือถ้าจะจบภพจบชาติจริงๆเนี่ย มันต้องปิดบัญชีที่ศูนย์นะ จริงๆไม่ศูนย์หรอกนะครับ แต่ทุกคนเนี่ยเหมือนกันหมดทุกดวงจิตเหมือนกันหมดคือ ปิดบัญชีที่ศูนย์นะครับเอาอะไรไปไม่ได้นะเพราะนั้นคือก็ไม่ต้องพยายามจะอยู่มากเกินไปในการเป็นการอยู่ทั้งหลายนะ จะอยู่ไปแบบคลายๆปลดๆไปเรื่อยๆนะ รู้จักให้รู้จักสละมันก็หมุนเวียนกลับมาอยู่ดีนะ รู้จักให้รู้จักสละ ทำบุญก็แบบไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมันก็กลับมาอยู่ดีนะ ไม่กลัวทำบุญแล้วคนอื่นจะมาแย่งบุญไม่ได้ทำก็ได้อยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าไม่คาดหวังตั้งเอาไม่ต้องไปกำหนดเจาะจงอะไรมากมันก็กว้างขวางไร้ขอบเขตนะ มีส่วนในทั่วกันในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิเนี่ยนะ มันก็ ใจที่มันเคยแคบๆอยู่ก็จะเปิดกว้างออก นะพอเปิดกว้างออกปุ๊บเนี่ยมันก็หมุนเวียนละทุกอย่างนะครับ อย่างฮวงจุ้ยก็เหมือนกันไอ้พวกจัดฮวงจุ้ยอ่ะ ก็จัดเพื่อเอาพลังงานดีๆเข้ามานะแต่สุดท้ายทุกอย่างก็ต้องหมุนเวียนไง ดีๆเข้ามาก็ต้องออกไปเหมือนกันนะ เหมือนทำไมเศรษฐีทำไมต้องทำบุญบริษัท ทำบุญห้างร้านอะไรเงี้ยนะ เนี่ยแหละครับ มันต้องให้บ้างนะมันจะได้หมุนเวียนออกไปถ้าเอาอย่างเดียวผู้ที่เอาอย่างเดียวเป็นไงฮะสุดท้ายก็ลงภูมิต่ำนะ เพราะมันเปรตไงกอบโกยอย่างเดียวเอาอย่างเดียวภูมิต่ำ นะครับพวกเศรษฐีที่เขามีบารมีอยู่เขาก็ รู้จักให้นะรู้จักให้กับสังคมบ้างอะไรบ้างถึงแม้ว่าอาจจะสร้างภาพบ้างก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยเขา <laughs> ก็คือถ้าเขาจะเข้าใจเนื้อหาธรรมเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าให้แบบไม่ต้องเอาเป็นยังไง นะแล้วมันก็จะโปร่งโล่งนะมันจะไม่ ไปสร้างอุปทานอะไรให้มาสัตว์โลกมาตำหนิติเตียนหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์ได้นะให้ไปเลย ให้ทิ้ง ไปเรื่อยๆนะนั่นแหละ มันก็จะกลายเป็นความหมุนเวียนไปเองนะ ดีไม่ได้เกิดจากการกอบโกย ดีทั้งหลายเกิดจากการให้ออกไปนะ ความดีทั้งหลายเนี่ยนะเกิดจากการให้ทิ้งเลย ให้แล้วก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรให้ทิ้งเลยนะ นั่นแหละนะครับเดี๋ยวมันก็ดีเอง <laughs> ให้ไม่ดีที่ไหนเนี่ย ให้ดีอยู่แล้วเนาะ โอเคนะครับจบละเรื่องวัฏฏะเหล่านี้เนาะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ